นะครับดูตัวอย่างในการประยุกต์ อินทิกรัลไม่จำกัดเขตนะครับในเรื่องของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ จงหาผลเฉลยเฉพาะนะครับของสมการเชิงอนุพันธ์ต่อไปนี้นะครับผลเฉลยเฉพาะนะครับ ก้อนนี้นะครับแล้วก็เมื่อสิ่งที่เราต้องดูตรงนี้นิดนึงก็คือว่าคำพูดตัวนี้นะครับมีความหมายว่าอะไร นะครับตัวนี้มีความหมายว่า y เนี่ยเท่ากับอะไร y เท่ากับ1นะ เมื่อ x ของเราเนี่ยเท่ากับ2โอเคนะครับ y เท่ากับ1 x เท่ากับ2หรือ x เท่ากับ2 y เท่ากับ1นะครับอันเดียวกัน ผมก็จะต้องมาดูแล้วนะครับอย่างที่ว่าครับสมการเชิงอนุพันธ์ก็คืออะไร แบบแยกตัวแปรได้ก็คือเอา x ไว้กับ dx เวลาย้ายข้างดูดีๆนะครับเวลาย้ายข้างตัวนี้ยังไม่สามารถที่จะย้ายไปได้เลยนะครับ เพราะว่าปัญหาคือไอ้ตัวนี้ ต้องเอาไปก่อน นะครับมันก็จะออกเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะออกเป็น 2y นะครับ 2y บวก1ยกกำลัง2 dy ตัวนี้นะครับ ส่วน dx อยู่นะครับส่วน dx อยู่ก็จะเท่ากับ2ลบ x กำลัง3ตัวนี้ แล้วค่อยย้ายตัวนี้ออกไปนะครับค่อยย้ายตัวนี้ออกไปนะครับตัวนี้ปื๊ดมานี่โอเคนะครับ ใส่วงเล็บนะครับผมจะย้าย dx มาแล้วปึ๊บนะครับย้าย dx มาคูณ คือถ้าใครปัญหาคือใครย้ายข้างผิดปุ๊บจบเลยนะครับจบเลย กระบวนการถัดไปนะครับผมก็จัดการตัวนี้ให้มันอยู่ในรูปของ อะไรล่ะกระจายกำลังสองก่อนครับก็ได้หน้ากำลังสอง4 4y กำลังสองนะครับตัวนี้ แล้วกระจายนี้ได้ 4y กำลังสอง หน้ากำลังสองนะครับแล้วก็บวกด้วย2หน้าหลัง2หน้าหลังก็เป็น4 4y 2หน้าหลังครับแล้วก็บวกด้วย1โอเคนะครับก็ออกเป็นลักษณะนี้ dy โอเคนะครับตัวนี้ก็เท่ากับ2ลบ x กำลัง3เหมือนเดิมตัวนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเคนะครับตัวนี้เกิดจากนี่นะครับเนี่ยกำลัง2สมบูรณ์อะ หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลัง2หลังกำลัง2มัน1กำลัง2มันได้1อยู่แล้ว ครับกระบวนการถัดไปผมก็อินทิเกรตแล้วนะครับ อินทิเกรต 4y กำลัง2บวกด้วย 4y บวก1 dy นะอินทิเกรต2ข้างนะครับไม่มีอะไรนะครับก็ปกติเลยครับตัวนี้ dx อินทิเกรตมาปุ๊บนี้ก็ได้ 4y ยกกำลัง3ส่วน3บวกด้วย 4y กำลัง2ส่วน2บวกด้วย y โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะบวก c แต่เราจะบวก c ทีเดียว ครับตัวนี้ก็ออกเป็น 2x ลบด้วย x กำลัง4ส่วนด้วย4สุดท้ายบวก4โอเคนะครับอะไรตัดได้ก็ตัดไปนะครับอะไรตัดได้ก็ตัดไปปรากฏว่าตัดไปปุ๊บตัวนี้ก็จะเหลือ4ส่วน3 y กำลัง3แล้วก็บวกด้วย 2y กำลัง2แล้วก็บวกด้วย y โอเคครับเท่ากับ 2x อันนี้ไม่มีอะไรตัดเนาะตัดอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นลบ x ยกกำลัง4ส่วน4แล้วก็บวกด้วย4เมื่อนะครับ y 2 x 1เมื่อนะครับ เมื่อ x เท่ากับ2และ y เท่ากับ1นะครับก็จะได้นะครับก็จะได้อะไรก็แทนค่าลงไปครับ4ส่วน3 y เป็นอะไร y เป็น1นะ1ยกกำลัง3บวกด้วย2คูณกับ1ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย1ก็เท่ากับ x เป็น2นะครับ2คูณ2ก็ได้4ลบด้วยผมเขียนอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเราจะได้รู้ว่าแทนค่าลงไปนะครับ2คูณ2ลบด้วย2กำลัง4ส่วน4บวกด้วย4ข้างนี้คิดออกมาก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น4ส่วน3บวก2บวก1ฝั่งนี้ก็เป็น4ลบเท่าไหร่ครับ2คูณ2คูณ2คูณกัน4ตัว เท่าไหร่4 4 16 16หาร4ได้4บวก4เพราะฉะนั้น c ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ c ก็จะเท่ากับ อะไรเนี่ย4ส่วน3 4 4ส่วน3บวก2 4ส่วน3บวก2บวก1ก็กลายเป็น4ส่วน3บวก อะไรบวก3นะครับบวก3 3 3 9 9บวก4ส่วน3ก็เป็น9 13ส่วน3 13ส่วน3นะครับเป็น13ส่วน3โอเคเนาะ13ส่วน3นะครับคือ4 13ส่วน3โอเคนะครับได้4ออกเป็น13ส่วน3 เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะออกมาเท่ากับ นะครับเศษ4ส่วน3 y กำลัง3บวกด้วย 2y กำลัง2บวกด้วย y เท่ากับ 2x ลบ x กำลัง4ส่วน4นะครับแล้วก็บวกด้วย13ส่วน3โอเคนะครับ13ส่วน3แล้วก็เรียบร้อย โอเคนี่ก็คือฟังก์ชันของมันนะครับ ฟังก์ชันของ เป็นผลเฉลยนะครับผลเฉลยเฉพาะนะครับผลเฉลยเฉพาะของสมการเชิงอนุพันธ์ตัวเนี้ยนะครับ เมื่อคือถ้าเป็นของแค่สมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่นี้นะครับแค่นี้ โอเคนะครับแต่ทีนี้บอกมาว่าเมื่อ y 2เท่ากับ1ตัวเนี้ยก็คือเมื่อ y เป็น1 x เป็น2อ่ะก็จะต้องออกมาเป็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ โอเคนะครับลักษณะแบบนั้น โอเคเนาะถัดไปนะครับลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง x กำลัง2 y บวก1ตัวนี้นะครับมองจากสภาพผมก็ขอจับย้ายก้อนนี้ก่อน กับไอ้ก้อนนี้นะครับ ย้ายไปคนละข้างซะเพราะมันเป็น dy กับ dx นะครับผมก็จับมันย้ายมาเนาะฝั่งนี้ก็จะออกเป็น y กำลัง2 x ลบ1ผมเอา dy เขียนไว้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเท่ากับติดลบติดลบนะครับติดลบ x กำลัง2ส่วนไว้ y บวก1แล้วก็ dx กระบวนการถัดไปครับผมก็ย้าย y มาฝั่งนี้นะครับก็ออกมาเป็น y กำลัง2ส่วนด้วย y บวก1โอเคไหมครับตัวนี้ก็เป็น dy อันนี้ก็จะเท่ากับลบ x กำลัง2ส่วนด้วย x ลบ1 dx โอเคไหมครับกระบวนการนี้กระบวนการถัดไปครับ ก่อนจะอินทิเกรตผมก็ไปดูก่อนว่าไอ้ y กำลัง2ตัวเนี้ยนะครับมันคืออะไรก้อนเนี้ยนะครับก้อนนี้ โอเคนะครับผมก็ไปทดดูครับไปตั้งหารยาว y กำลัง2ถูกหารด้วย y บวก1โอเคนะครับก็จะได้ y นะครับตัวนี้เอา y ไปหาร y กำลัง2เนาะ นี่ก็จะได้ y กำลัง2แล้วก็บวกด้วย อะไรบวกด้วย y โอเคครับแล้วก็จับมาลบกันข้างบนนี่คือการหารยาวปกตินะครับนี่ก็ได้ลบ y โอเคไหมครับถัดไปก็เอา y หารก็ได้ลบ1ลบ1นะครับลบ1ถัดไป y คูณลงมานะครับก็ได้ลบ y แล้วก็ลบ1นะครับจับมาลบกันปุ๊บก็เหลือเศษเป็นเศษ1โอเคครับเพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งซ้ายมือ นะครับ ผมไปตั้งหารยาวนะครับไอ้ตัวเนี้ยตัวสีตัวที่ผมวงไว้เนี่ยมันก็จะคือ y ลบ1 y ลบ1นะครับแล้วก็เศษมันคือ1เนาะก็คือบวกด้วย1ส่วนด้วย y บวก1โอเคนะครับ dy นะครับก็จะออกเป็นแบบนี้ โอเคนะครับถัดไปฝั่งขวามือครับฝั่งขวามือ นี่ dy นะครับ ฝั่งขวามือ ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับก็ไปตั้งหารมาครับตัวนี้ก็จะออกมาเป็น ตั้งหารเนาะเดี๋ยวผมไปตั้งหารนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับ x กำลังสองนะครับ x กำลังสอง ถูกหารด้วยอะไรถูกหารด้วย x ลบ1ก็จะออกเป็นเอา x ไปหาร x กำลังสองได้ x นะครับคูณกลับลงมา คูณตัวนี้ลงมานะครับ ลบ x นะครับจับมาลบกันก็จะได้บวก x นี่ก็ออกเป็นบวก1ครับบวก1แล้วก็ โอเคเนาะผมเมื่อกี้ผมจับลบมานะครับเอา x ไปหารตัวนี้นะครับถัดมาปุ๊บก็ได้ลบ1โอเคไหม เอาเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่เริ่มกระบวนการใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะครับเขียนใหม่เขียนใหม่ x กำลังสอง เดี๋ยวมันหลงนะครับเดี๋ยวมันผิด x กำลังสอง ถูกหารด้วย x ลบ1ผมเอา x ไปหาร x กำลังสองได้ x แล้วผมก็คูณกลับลงมามันก็เลยได้ x กำลังสอง ลบด้วย x กระบวนการถัดไปก็จับมาลบกันโอเคครับตรงนี้ลบออกมาก็ได้ x ได้ x จับ x มาหารอีกทีหนึ่งได้เท่าไหร่ได้บวก1คูณกลับลงไปก็ได้ x แล้วก็ลบ1โอเคไหมครับแล้วก็จับมา คูณลงไปนะครับจับมาลบกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ได้ออกมาเป็น1เศษ1ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะออกมาเป็นอะไรครับออกมาเป็นมันจะมีลบอยู่อย่างนี้เนาะลบ แล้วก็ไอ้ก้อนนี้นะครับก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ x บวก1 x บวก1แล้วก็อะไรครับ1 1ส่วนด้วย x ลบ1ตัวนี้นะครับ เนี่ย dx ลักษณะนี้ โอเคนะครับ <coughs> คราวนี้ผมจะ integrate มันเนาะนะครับจะ integrate แล้วนะครับ มันติดลบอยู่ ก็จะ integrate นะครับ integrate ก้อนแรกก็ y ลบ1อันนี้ก็บวกด้วย1ส่วนด้วย y บวก1 dy นี่ก็เท่ากับดึงลบมาข้างนอกเลยนะครับอันนี้ก็เป็น x บวก1แล้วก็บวกด้วย1ส่วนด้วย x ลบ1 x ลบ1นะครับ <coughs> x ลบ1แล้วก็ dx โอเคครับก้อนแรกก็จะออกมาเป็นเท่ากับนะครับอันนี้ก็จะออกมาเป็น y กำลัง2ส่วน2นี่ก็ลบด้วย y แล้วก็บวกด้วย integrate ตัวนี้ก็ออกมาเป็นอะไรครับ integrate ออกมาเป็น log นะครับออกมาเป็น log y บวก1 <coughs> เขียนดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ y กำลัง2ลบ y แล้วก็บวกด้วย log ของ y บวก1ฝั่งนี้ก็เป็นลบด้วยนะครับ ใส่วงเล็บนิดนึงครับเดี๋ยวมันงงนะครับ x กำลัง2ส่วน2บวกด้วย x ครับบวกด้วย x นะครับแล้วก็บวกด้วยตัวนี้ก็จะออกมาเป็นอะไรครับออกมาเป็น log อีกนะครับตัวสุดท้ายนะครับก้อนนี้ผม integrate ทีละก้อนครับก้อนนี้ integrate ออกมาได้ x กำลัง2ส่วน2ก้อนนี้ integrate ออกมาได้ x ก้อนนี้นะครับ integrate ออกมาก็ได้ log x ลบ1นะครับใส่ค่าสมบูรณ์ด้วยนะครับตามสูตรของมันนะครับ x ลบ1นะครับสุดท้ายก็บวกด้วย c นะครับผมขอลบพวกนี้ทิ้งนะครับสีแดงๆพวกนี้ที่ผมไปทดมานะครับนี่ก็บวกด้วย c ซึ่งนะครับจัดรูปใหม่ดีๆมันก็ y กำลัง2ลบ y บวกด้วย ln y บวก1โอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ออกมาเป็นลบ x กำลัง2ส่วน2นะครับลบ x แล้วก็ลบด้วย ln ของ x ลบ1นะครับแล้วก็บวกด้วย c ครับทีนี้เขาบอกว่าก้อนนี้ เมื่อ y 2เท่ากับ0เมื่อ y 2เท่ากับ0คืออะไรครับ x เท่ากับ0ไม่ใช่ x เท่ากับ0นะครับ x เท่ากับ2 x เท่ากับ2นะครับ แล้วก็ y เท่ากับ0มันก็ดูจากนี้นะครับค่าของ y อ่ะเท่ากับ2นะเมื่อ x กับมันเป็น2โอเคนะครับเมื่อผมก็เขียนนะครับเมื่อ เมื่ออะไรเมื่อ x เท่ากับ2และ y เท่ากับ0ครับ y เท่ากับ0ครับแทนค่าลงไปนะครับ y เป็น0ปุ๊บฝั่งนี้ปุ๊บเป็น0หมดเลย0หมดนะครับฝั่งนี้เป็น0หมดเลย0หมดนะครับก็จะเท่ากับ x เป็นอะไรครับ x เป็น2 x เป็น2นะครับตัวนี้ก็จะออกเป็นลบ4ส่วน2ลบด้วย2แล้วก็ลบด้วย x เป็น2นะครับแทนค่าลงไปเนี่ยนะครับ ก็0ลบด้วย0นะครับฝั่งนี้ บวกด้วย c เพราะฉะนั้น c ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ c ก็จะเท่ากับ ตัวนี้ลบกันออกมานะครับก็ออกมาเป็นลบ2ตัวนี้นะครับก้อนเนี้ยนะครับได้ลบ2นี่ครับตัวนี้ลบ2ลบ2ก็ได้ลบ4ย้ายข้ามมาเป็นก็เป็น4โอเคครับเพราะนั้น c คือ4 c คือ4นะครับตัวนี้ ได้4ออกเป็น4เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น สมการที่เราต้องการหรือสมการที่เราอยากได้ตัวเนี้ย ของข้อนี้ครับก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่นะ ก็ copy ตัวบนมา y กำลัง2ลบ y บวกด้วย log ของ y บวก1นะครับลบด้วย x กำลัง2ส่วน2ลบ x แล้วก็ลบด้วย log ของ x ลบ1แล้วก็บวกด้วย4โอเคนะครับก็จะเป็นคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้นะครับลักษณะแบบนั้นความลำบากของไอ้นี่ก็คืออะไรความลำบากของไอ้นี่ก็คือเนี่ยครับต้องจัดการตัวนี้ก่อนไม่งั้นเรา integrate ไม่ออก แล้วก็จัดการโดยการตั้งหารยาวปกติธรรมดา โอเคนะครับแล้วก็มีการใช้สูตรในการ integrate อะไรนะที่ออกมาเป็น log นะครับตัวนี้1ส่วน u du อ่ะ1ส่วน u du ก็จะออกมาเป็น log u log ค่าสมมูลของ u โอเคนะครับก็แค่นั้น การหาค่า c เนี่ยสิ่งที่ผมพยายามย้ำก็คือมองให้ออกครับ y 2เท่ากับ0หมายความว่าอะไรหมายความว่าค่า y เนี่ยมันเป็น0นะ โอเคนะครับเมื่อ x อ่ะมันเป็น2โอเคนะครับเมื่อ x เท่ากับ2ก็คือตัวนี้ ดูตัวนี้ให้เป็นนะครับ